ผมจะเอาฝั่งนี้
เราก็ต้อง เอามันลงข้างล่างครับ
อ๋อกลับกัน
ใช่ครับวิธีตัดก็คือ อย่างนี้เลย เอาให้มันขนาน นี่นะฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปแล้วตัดนะครับก็คือผมแนะนำว่าให้สั่นก่อน แล้วก็ค่อยลากเข้าไป โค้งได้นะครับ
นี่โค้งได้
อันนี้แผ่นนี้หนากี่มิลนะ
นี่หกมิลครับ
หกมิลฮะนี่หนาหกมิล
เดี๋ยวผมจะลองเก้ามิลให้ดูนะครับ
เนื้อครับพี่
อืม
ด้านหลังจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ่าอันนี้คือด้านที่ใช้
ใช่ครับ
นะเพราะต้องกลับตอนตัดนี่ต้องตัดกลับด้าน
อ๋อ
ก็จะคมนะไม่มีร่องได้ไม่มี
ต้องเอากระดาษทรายรูปๆหน่อย
ใช่ครับทั้งสองด้านกระดาษทรายรูปนิดนึงได้เลยครับ
อืม
ครับ
อืม
ตัว
อันนี้หกมิลอันนี้เก้ามิล
อันนี้ตัวเก้ามิลนะฮะ
นี่คือเต็มที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
เคยเคยลองให้มันหนาหนากว่านี้ไหม
สิบสองมิลผมเคยลองแล้วครับแต่ผมว่ามันไม่ work ครับ
ไม่ work
เพราะมันหนาไอ้ร่องมันนั่นไงมันเกินเข้าไปลึก
มันหนา ถ้าจำเป็นก็โอเคได้อยู่นิดหน่อยแต่ไม่
เก้า
เดี๋ยวลองตัดลองตัดมาอีกทีนึง
เก้า กำลัง
ตัดตรงนะครับที่ผมตัดตรง
อ๋อเนี่ย อ๋อ
อ่ะพี่ลอง
อ๋อต้องลองต้องลอง ได้ก็ได้ ตามก่อนใช่ไหมครับ
ครับ เต็มกำลังเลยครับ
มันจะเสียตรงปลายนิดนึงเนาะมันต้องตัดหากัน
อืม
ไม่ก็คือต้องจับ
หรือเปล่า
ต้องต้องจับ
ต้องจับไว้ถ้าไม่งั้นมันหนักไงแผ่นมันหักลงไปเอง
อืมต้องจับอย่าให้หล่นมันมันหักเพราะมันหล่น
มันดีดเองใช่ไหม
เออมันหักเพราะมันหล่นลงไปเอง
อืม อ่าลองลองจับเร็วๆดิให้มันนาน อ๋อนี่มันอ๋อมันกินแค่นี้เองมันไม่ได้กินจนหมดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ที่เต็มที่แล้ว
อืม อ๋อไหนพี่ลองลองถอดถอดออกดิถอดออกแล้วเดี๋ยวถอดประกอบประกอบใหม่
แล้วก็
เดี๋ยวถอดออกธรรมดาอ่า
เหมือนเดิม ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คืออันนี้อันนี้คือขันน็อต อันนี้คือมันหนีบไว้กับตัวสว่านเฉยๆนะ
ใช่ครับ ใช่
ฮัลโหลโยครับ ฮะ
อันนี้ถอดออก
แล้วก็
ปั๊บ
อ๋อเนี่ยอยู่ใกล้ไกล
เอาไอ้ตัว
อยู่ใกล้ไกลนั่งเทสเครื่องมืออยู่ ครับผม ที่ไหนที่คอโต้นะ ผมว่าพี่ออกไปรอเลยก็ได้ เออเดี๋ยวจะกำเดี๋ยวจะออกไปละ เดี๋ยวรถติดแหมรถติดคณะเดอร์ตะกี้นะ รถติดคณะเดอร์ถ้าบอกตอนนี้นะบัตรนะ อืมอืมอืม
อ่า อันนี้คือตัว ตัวตัดมันจริงๆก็คืออยู่อย่างนี้
ใช่
ในการทำงานตัวตัดจะอยู่ปกตินะครับอันนี้คือดอกมัน
พระเจ้า
อ่าอ่า
โก้
ใส่ อ่าถ้าตอนใส่ประกอบ
เก็บดิ
อันนี้ตอนถอดลองใส่ประกอบดู นี่ต้องดึงขึ้นก่อน
โก้ เรียกไอ้ตู้มาเก็บดิ
อ่า จับ แล้วก็นี่ใช้ดอกสว่าน ซึ่งดอกสว่านไอตัวสว่านก็จะใช้ได้หลายขนาด แล้วก็หมุน หมุนเหมือนจริงหมุนล็อกก็เหมือนหมุนล็อกไอตัว
ทั่วไปครับทั่วไปทั่วไป
ไอดอกสว่านทั่วไป อ่า ปุ๊บอ่าเสร็จแล้วตัว
พอแล้วพี่
แกนตรงนี้ก็คือเป็นตัวมาล็อกไว้เพราะถ้าเกิดตัวสว่านใหญ่มันตัวนี้ก็คือเป็นตัวขยับได้
ใช่ ใช่ครับ
อืม กดลงไป แล้วขันล็อก
ให้มันขนาดกันนิดนึงครับ
อืม
เพราะมัน
อืม
อืม
มันล็อกอย่างนี้นะครับ
ที่เห็นอาจารย์สำเริงใช่ไหม
อืม
ใช่ ครับ
อืม
โอเคแน่นแล้วครับพี่
อืม อ่าการ
โอ้โหสุดยอด
ปุ๊บปัดอ่าลองลองจับลองไปที่ กดอ่า ตอนนี้เขี้ยวการทำงานของเขี้ยวมันก็ปากคือมันไม่ได้งับจน จนสุดอืมมันก็เลยทำให้มันงับซ้ายขวา พองับซ้ายขวามันก็เลยทำให้พวกนี้มันไม่มีฝุ่นอ่าแต่ว่าร่องมันจะใหญ่ได้ไอ้ ขนาดที่พอเหมาะคือไม่เกินสิบมิล สูงสุดคือสิบมิลนะครับ โอเคอ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ถ้าตัวชื่อเต็มๆเรียกว่า
มันเป็นตัวตัดไฟเบอร์ซีเมนต์ครับ
ตัดไฟเบอร์ซีเมนต์อ่านี่เป็นอุปกรณ์ตัดไฟเบอร์ซีเมนต์
ตัด
ข้อดีคือตัดไฟเบอร์ซีเมนต์
ตัด
ได้หนาสุดถึง
โดตัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิบมิลไม่มีฝุ่น
นี่ไงพี่
ข้อข้อดีที่สุดคือไม่มีฝุ่นเวลาตัดแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของเวลาที่ไปใช้
ไม่มี เหมาะกับงานแบบ built-in อะไรอย่างเงี้ย
ภายในบ้านอ่ามันจะไม่มีฝุ่น
ทีนี้เคยตัดไม่อัดไหมครับร้านนี้
ไม่ไม่ไม่เคย
แล้วก็สามารถตัดเป็นโค้งคือเล่นลายได้อ่าเล่นลายได้
มันเหนียวเกิน
เหนียวเกินใช่ไหม
พอสมควรนะครับอืม
ตัวตัดไม่อาจจะมีอีกต่างหาก